ค่ะ วันนี้จะมาเปลี่ยนถุงหน้าท้องกันนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ มีอันนี้นะคะ หน้าท้องแล้วก็ตัวนี้นะคะ อันนี้แป้นนะคะ อันนี้สำลี อันนี้วาสลีนค่ะ อันนี้ยาตัวต่างๆที่ต้องใช้นะคะ นี่นะคะ ตัวแบบนี้นะคะ ที่ต้องใช้มี 4 ตัว 1 2 3 4 นะคะ ตัวนี้สำลีชุบน้ำแล้วก็ถุงขยะนะคะ อันนี้ถุงหน้าท้องที่ต้องเปลี่ยนนะ เอาฟูจับให้พี่กุ้งได้ไหมโทษนะคะอาม่านะ อยู่เฉยๆนะ ตอนแรกใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ สติกเกอร์จะได้ลอกออกมาตัวนี้นะคะจะปิดตัวนี้นะฝาสีม่วงนะคะ ลอกออกเลยนะคะ เอาอยากไปเห็นช่วงนี้เอาตรงนี้ตรงนี้ก่อนสิ่งที่ต้องเตรียมกระดาษทิชชู่ด้วยนะคะเอามาลองตรงนี้ค่ะเวลาเราน้ำเราบีบน้ำใช่ไหมคะน้ำจะลงมาอยู่ตรงนี้ เอามาซับไปตรงนี้ด้วยเผื่ออาม่าขี้ออกมาอีกเราจะได้จับตรงนี้เช็ดได้ทันทีต้องเอากระดาษทิชชู่เตรียมไว้ด้วยนะคะ เนี่ยนะคะตามข้างๆเนี่ยมันจะเป็นยามันจะแห้งติดนะคะ เราเอาใส่น้ำนะ เอาน้ำใส่เราจะเช็ดเลยไม่ได้นะคะ ค่อยๆทำนะคะอาม่าแป๊บเดียวนะคะคนเก่งนะ ตรงนี้มันจะอ่อนนะคะเราจะทำแรงไม่ได้ค่อยๆทำเนื้อจะบางค่ะอาม่าเบ่งออกมาเลยเบ่งออกมาเลยค่ะอาม่าจะขี้ใช่ไหมขี้ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยเหมือนมีขี้เลยเนี่ยฝั่งนี้ไม่ต้องฝั่งนี้โอ้ทำไมขี้ยังไม่เสร็จอ่ะฮะอาม่าเบ่งออกมาสิเนี่ยมันไม่ออกเหรอจะออกตอนไหนตอนจะเสร็จนู่นเหรอไม่รู้อย่าเอามือมาโดนนะคะเดี๋ยวเอาหนูเช็ดให้แป๊บนึงนะออกมาแล้วค่ะ รอบๆแผลนี่เราต้องเช็ดออกให้สะอาดนะคะ เช็ดออกให้เกลี้ยงเลยค่ะ มันจะแห้ง ถ้าเราเอาน้ำใส่มันจะเปียกนะคะ แล้วก็จะทำให้เช็ดง่าย บางวันก็จะดำตรงสีแดงๆตรงเนื้อเนี่ยนะคะ เราต้องเอาสำลีชุบน้ำทำมือเบาๆนะคะ อย่าทำแรงนะ ถ้าทำแรงอาจเป็นแผลได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะบางมาก ต้องระวังนะคะ ต้องค่อยๆเช็ด เนี่ยข้างในอย่างนี้เช็ดได้นะคะทำความสะอาดได้นี่แบบนี้ บางวันจะเป็นคราบอุจจาระที่มันแห้งอ่ะ มันจะเป็นสีดำตรงนี้เลยนะคะ ถุงหน้าท้องนะคะ บางวันวันไหนที่คนไข้ผายลมบ่อยๆนะคะ มันจะพองนะ เราจะต้องปล่อยลมออกด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาพลิกตะแคงคนไข้ มันจะทำให้แตกนะคะ คนดูแลต้องคอยสังเกตดูด้วยนะคะ ต้องคอยปล่อยลมออกด้วย เช็ดข้างๆให้สะอาดนะคะ เพราะถ้าเช็ดไม่สะอาดมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็จะติดเชื้อได้ นี่นะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็เอากระดาษที่เราเอาทิชชู่วางไว้ข้างล่างนะคะ เผื่อกันรองน้ำ จะเสร็จแล้วค่ะมา นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะ อันนี้จะเป็นแป้งนะคะ ทาไว้น่าจะทาไว้ไม่ให้ระคายเคืองนะคะ แป้งตัวนี้ เท่าที่อ่าน ไม่ให้ตรงนี้ระคายเคือง ทารอบๆนะคะ อย่าให้ไปโดนข้างในนะ ต้องระวังด้วยนะคะ เวลาทาทาเกลี่ยบางๆนะคะ เกลี่ยบางๆรอบๆนะ ถ้าน้อยก็ทาอีกก็ได้ ถ้าเยอะไปก็เกลี่ยลงมาข้างล่างเลยนะคะ เอาประมาณนี้ เกลี่ยให้รอบๆ เราทำให้บางๆนะ เราอย่าให้ทำให้มันไปกองอยู่ที่ไหนที่หนึ่งนะคะ ทำให้มันบางๆ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ข้างล่างเนี้ยได้ไม่เป็นไร อันนี้คือส่วนเกิน ทำประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาดายาตัวนี้นะคะ เคลือบตัวนี้ไว้นะ เคลือบแป้งไว้นะคะ ตัวนี้จะสีเขียวนะคะ แล้วก็พัดให้มันแห้งๆนะคะ ตรงนี้ตรงที่เราพ่นเมื่อกี้พัดให้มันแห้งๆ ยาตัวพ่นเมื่อกี้คนละตัวกับที่ลอกสติกเกอร์ออกตัวแรกนะคะ คนละตัวค่ะ เราก็จับดูนะแห้ง ถ้าแห้งแล้วก็คือทำได้ค่ะ ต่อไปคือตัวนี้นะคะ ยาตัวนี้นะ อันนี้คือตัวที่จะยึดกับแป้นที่เราเอามานะคะ เสร็จแล้วเราก็เอา cotton bud ตัวนี้นะคะ ชุบน้ำ อันนี้มันจะแข็งนิดนึงนะคะ มันจะเกลี่ยยาก แล้วก็เอาสำลีชุบน้ำเรื่อยๆค่อยๆชุบนะคะ เอามาเกลี่ยเกลี่ยมันจะได้เกลี่ยง่าย ถ้าเราไม่เอาน้ำมาใส่มันจะเกลี่ยยากนะคะ เราจะต้องเอาสำลีชุบน้ำที่เป็นกระบะสำลีชุบน้ำอะค่ะ เราจะอย่างนี้นะคะนี่สำลีชุบน้ำมันจะมีน้ำอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆจุ่มอย่างนี้ค่ะทุกครั้ง แต่ไม่ต้องเอาน้ำใส่เยอะนะคะ ถ้าเกลี่ยได้แล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะ อย่าทำให้โดนข้างในนะคะ ทำรอบๆปาก เนี่ยรอบๆวงกลมอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะ เห็นไหม นี่จะได้แล้ว ทำให้เป็นวงกลมให้รอบก่อนอันดับแรกนะคะ เนี่ยค่ะเริ่มได้แล้ว แล้วก็เกลี่ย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 ให้ครบเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็พัดให้แห้งนะคะ หาอะไรมาพัดให้แห้งนะ อาม่าเก่งจังเลยวันเนี้ย ระหว่างที่รอนะคะ รอแห้งนะคะ เราก็เอาตัวนี้มาเตรียมไว้นะนี่เอาตัวนี้มาพับอย่างนี้นะคะ พับขึ้นอย่างนี้นะ แล้วก็ติดไว้ อันนี้คือที่เราจะเอาไปใส่ใหม่นะคะนี่เราก็ดึง อันนี้อันใหม่มันจะยากนี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะ ก็ตัวนี้ก็อันใหม่เราก็แกะไปเลยนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ทำให้เท่าตรงนี้นะคะ วงกลมตรงนี้นะนี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนซิลิโคนทำให้มันเท่าตัวนี้นะคะ เนี่ยปากตรงนี้วงกลมตัวนี้นะคะ เราจะเอาไปทาบกันเราจะเอาเข้าไปใส่ตรงนั้นเราอย่าเพิ่งแกะพลาสติกข้างหลังออกนะคะเพราะมันจะทำยาก ทำอย่างนี้ดูก่อน เราก็ลองไปทาบดูนะว่ามันได้ไหมเนี่ยค่ะน่าจะได้แล้วนะคะ เราก็ทำให้มันแน่นๆนะ เสร็จแล้วเราก็มี พลาสติกข้างหลังออกนะคะลอกออกนะคะลอกออกมาเลย ไหนเราลองจับดูนะคะถ้าแห้งแล้วเราสามารถติดได้เลยนะคะ แห้งแล้วได้แล้วนี่นะคะ เราก็จะทาบตรงนี้เลยนะคะ ทาบไปเลยนะเนี่ยค่ะเราก็กดตรงนี้นะคะอาม่าไม่เอาไม่เอา กดตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่อย่างนี้นะจะเสร็จแล้วค่ะหมาคนเก่งนะ นี่นะคะกดไปอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ลอกตรงนี้นะมันจะครึ่งเป็นครึ่งๆนะเราลอกออกมาเลยค่ะแล้วเราก็กดลง อย่างนี้นะ ค่ะ รีดดีๆเดี๋ยวมันไม่ค่อยติดค่ะเราต้อง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ติดไม่อยู่แล้วก็อันนี้นะก็ลอกออกมาเลยแล้วก็ติดอย่างนี้เลยค่ะ ติดแล้วเราก็ นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เอาวัสลีนนะคะจุ่มกับตัวนี้นะแล้วก็มาทาตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราจะ เอา อีกถุงอันนึง มากดใส่ตรงนี้ค่ะ มาทาบใส่กันนะคะตรงนี้นะ นี่ทาวัสลีนให้รอบๆวงตรงนี้แล้วก็รอบฐานตรงนี้ด้วยนะ มันจะได้หมุนได้มันจะได้เลื่อนได้ เนี่ยนะคะเห็นไหมนี่ตัวนี้นะ เราจะเอานี่ ดูนะคะ ทาไป มันจะเป็นล็อกของมันค่ะเราก็กดลงไปเลยมันก็จะดังแก๊กเวลาเช็ดเราก็เช็คดูดึงดูด้วยนะคะดึงดูด้วยมันจะออกมาไหมดึงดูแล้วก็หมุนดูด้วยนะคะมันมีที่จับนะคะถ้าหมุนได้ก็โอเคแล้วค่ะขอบคุณค่ะเสร็จแล้ว